สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศกเล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดวงวิญญาณที่ปรากฏตัวให้เห็นกลางวันแสกๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนักหรอก กล่าวคือก็ไม่ได้มาในรูปลักษณ์ของ อ่าผีที่มันตัวเละๆนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองไปรับฟังกันดูครับ เรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณชัย คุณชัยเนี่ยเป็นคนเหนือครับ แล้วก็ในช่วงวันหยุดสงกรานต์เนี่ย ก็มีโอกาสไปที่บ้านแฟนที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อที่จะไปทำบุญ อาอาบน้ำกระดูก หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเอาเอากระดูกเข้าธาตุนะครับ เนื่องจากแฟนน้องชายแฟนของคุณชัยเนี่ยเสียชีวิตเมื่อปีก่อน แล้วก็ยังไม่ได้มีการนำกระดูกเข้าไปไว้ในธาตุหรือว่าในเจดีย์ตามประเพณีนะครับ อาจจะด้วย ติดด้วยเรื่องของเวลาเรื่องของเงินอะไรด้วย ทีเนี้ยปีนี้ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะไปทำบุญให้ก่อน แล้วก็จะเอากระดูกของพ่อแม่แล้วก็ของ พี่ชายพี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยของญาติทั้งหลายเนี่ยมารวมกันแล้วก็ สรงน้ำทีเดียวหลังจากสรงน้ำพระแล้วนะครับ คุณชัยซึ่งเป็นคนไม่ได้ กลัวผีนะครับเชื่อแต่ว่าไม่ได้กลัวนั่นแหละ เพราะว่าสมัยนี้เนาะอย่างที่รู้กันผีมันไม่ได้น่ากลัวอย่างแต่ก่อนละ ก็ไปด้วยครับ แล้ววัดที่ แฟนคุณชัยพาไปเพื่อทำพิธีกรรมทั้งหลายแหล่มันก็จะเป็นวัดป่า นะครับภายในวัดน่ะ บริเวณกว้างขวางโอโถงนะครับแต่มันโล่งไปหมดเลยเนื่องจากว่าไม่มี ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเขามาช่วยสร้างในสิ่งที่มันควรจะมี เท่าที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะมีหอระฆังเก่าๆนะครับแล้วก็โบสถ์ใหญ่ ใหญ่แต่โล่งมากแล้วก็ อ่าค่อนข้างจะมืดทึบอึมครึมนะครับแล้วก็เป็นกุฏิ หลังจากนั้นก็เป็นเมรุเผาศพแต่ที่สะดุดตาคุณชัยที่สุดเนี่ยจะเป็นสระน้ำหลังโบสถ์ครับ สระเนี่ยความกว้างคะเนเอาก็คงไม่เกินสิบเมตรคูณสิบเมตรหรอกส่วนความลึกเนี่ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆก็คือมีไม้เนี่ยโผล่ขึ้นมาก็คงจะลึกไม่มากเต็มที่ก็ท่วมหัวผู้ใหญ่หรือไม่เกินนั้นนะครับ คุณชัยบอกว่า ริมสระเนี่ย ฝั่งตรงข้ามซึ่งจะเป็นกำแพงหลังวัดนะครับ ก็จะมีพวกเจดีย์ใส่กระดูกของคนตายเนี่ยวางเรียงรายเต็มไปหมดเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นศาลาไม้เก่าๆเอาไว้สำหรับนั่งพักนั่งเล่นนะครับซึ่งทางวัดเขาสร้างไว้คุณชัยก็คิดว่าเออบรรยากาศมันร่มรื่นดีเพราะว่าข้างๆศาลาก็จะมีไม้ใหญ่ต้นมะขามบ้างต้นประดู่บ้างหรือว่าต้นหูกวางบ้างก็เต็มไปหมดเลยนั่งตรงนั้นเนี่ยลมพัดเย็นตลอดเวลาเพียงแต่ว่ามันจะวังเวงหน่อยเท่านั้นเอง เพราะว่ามองไปก็จะเห็นเป็น เจดีย์ใส่กระดูกอย่างที่ผมบอกนะครับแต่คุณชัยเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกกลัวไม่รู้สึกวังเวงอะไรทั้งนั้นเขาบอกว่ามันรู้สึกดีเหลือเกิน เขาก็เลยเอนตัวลงนอนนะครับเพราะว่าเวลาที่จะ ทำการส่งน้ำพระส่งน้ำกระดูกคนตายเนี่ยมันยังมาไม่ถึงเนื่องจากว่าคุณชัยกับแฟนเนี่ยไปที่วัดก่อนกะว่าจะช่วยปัดกวาด ลานเจดีย์ลานวิหารอะไรก็แล้วแต่แหละเท่าที่จะช่วยได้ คุณชัยก็นอนดู บรรยากาศโดยรอบของวัดช่วงนั้นมันประมาณบ่ายสามกว่าละแดดล่มลมตก คุณชัยมองเห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งครับ นั่งอยู่บนต้นไม้ต้นไม้มันล้มลงไปในสระน้ำนะครับเหมือนกับว่ามันถูกพายุพัดหรือยังไงก็ไม่รู้แหละ มันถอนออกมาทั้งรากเลยแล้วก็ตัวลำต้นเนี่ยมันพาดอยู่ในสระน้ำ เด็กน้อยคนนั้นเนี่ยนั่งยองๆอยู่บนต้นไม้ต้นนั้น ครับคุณชัยก็งง เอ๊ะเด็กคนนี้มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมเมื่อกี้ไม่เคยเห็นอ่าทำไมเมื่อกี้มองไม่เห็น นะครับก็คิดอยู่คิดในใจ สักพักเนี่ยเด็กน้อยก็ถามว่าพี่มาทำไมนะครับถามเป็นภาษาอีสานนะครับซึ่งคุณชัยเนี่ยก็คบกับแฟนมานานนะ ก็ฟังรู้เรื่องแหละ คุณชัยก็บอกว่ามาส่งน้ำกระดูกอ่ามาส่งน้ำกระดูกคนตายแล้วก็จะมาส่งน้ำพระด้วยช่วงนี้สงสงกรานต์แล้วไอ้หนูอ่ะแล้วเองอ่ะหำอ่ะเออก็เรียกว่าหำนะครับหำมามาทำอะไร เด็กน้อยก็บอกว่าหิวหิวข้าวก็เลยจะมางมหอย ครับเพราะว่าในสระเนี่ยหอยกับปลาเยอะมากเลย คุณชัยก็ถามเอ้านี่มันสระในวัดนะไม่กลัวบาปเหรอมันเขตอภัยทาน เด็กน้อยก็บอกไม่กลัวหรอกไม่กลัวบาปมันเป็นยังไงตัวเป็นยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่จะงมหอย กลับไปกิน กลับไปทำกับข้าวกินกับพ่อแล้วก็แม่นะครับ คุณชัยก็บอกเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันบาปอย่าไปทำอย่างนั้นมานี่มาเดี๋ยวพี่ให้เงิน เด็กน้อยก็บอกไม่เอาเงินน่ะใช้ไม่เป็นใช้ไม่ได้ใช้ซื้ออะไรก็ไม่ได้หรอกที่บ้านน่ะ คุณชัยคุณชัยก็งงอะไรวะเงินซื้อซื้ออะไรไม่ได้มันมีที่ไหนวะนี่ประเทศไทยนะไม่ใช่เวเนซุเอลาที่จะเงินจะไม่มีค่านะครับบอกมาเถอะอ่ะเดี๋ยวพี่จะให้ห้าร้อยเลยก็ค่อนข้างมีเงินพอสมควรนะครับแล้วก็ คิดว่าการให้ทาน ในขณะที่บังเอิญเจอคนที่ต้องการเนี่ยมันจะได้บุญกุศลมาก คิดแบบนั้นไปเด็กน้อยก็ปฏิเสธออกอีกบอกว่าไม่เอาเงินมันใช้ไม่ได้จริงๆ แต่เนี่ยเดี๋ยวจะหางมหอยเดี๋ยวผมจะงมให้ดูนะครับ ตัวเบ้อเร่อเลย พอเด็กน้อยว่างั้นก็ค่อยๆหย่อนตัวลงน้ำ คือลักษณะการนั่งของเด็กเนี่ยก็จะนั่งห้อยขาลงไปในน้ำก่อนส่วนตัวข้างบนเนี่ยก็จะนั่งอยู่บนต้นไม้นะครับที่มันลอยอยู่เหนือน้ำนิดหน่อย จังหวะที่เด็กมันค่อยๆหย่อนตัวลงไปเนี่ยคุณชัยบอกว่าเริ่มแปลกละเพราะว่ามันไม่มีอ่าระลอกน้ำกระเพื่อมเลยแม้แต่นิดเดียว เขาคิดว่าเด็กมันอาจจะ อ่าเป็นพรานปลาคนหนึ่งเลยนะ ค่อยๆหย่อนตัวเพื่อไม่ให้สัตว์น้ำมันหนีนะครับ เสร็จแล้วเด็กคนนั้นก็หย่อนลงไปจนเหลือแต่คอ ลอยคอมาก็เห็นแต่หัวนี่แหละ แล้วก็บอกว่าพี่ดูนะเดี๋ยวผมจะเอาหอยตัวเบ้อเร่อเลยขึ้นมาให้ดู อ่าคุณชัยก็เออ เอาดูอย่างเดียวได้ไหมอ่ะพี่จ้างก็ได้อ่ะจ้างแค่งมขึ้นมาเห็นแล้วก็ทิ้งไปพี่จะให้ตังไปซื้อข้าวจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาทำก็ยังย้ำเจตนารมณ์เดิมนะครับว่าไม่อยากให้เด็กทำบาป ก็คิดกันไปแบบนั้นแหละนะตามภาษาผู้ใหญ่ ทีนี้เด็กมันก็ไม่ตอบอะครับมันก็พลุบหายลงไปในน้ำโดยที่น้ำก็ยังนิ่งสนิทเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นสระมันไม่ใช่น้ำไหลเพราะฉะนั้นผืนน้ำมันจะนิ่งถ้าไม่มีการ กระโดดขึ้นมาหายใจของปลาหรือไม่มีใครขว้างอะไรลงไปเนี่ย น้ำมันจะนิ่งสนิทเลย พอเด็กมันจมหายไปทั้งตัวคุณชายก็ยิ่งยิ่งแปลกทำไมน้ำมันไม่กระเพื่อมเลยวะ เออแล้วมันก็ดำนานนะจาก วินาทีเป็นสิบวิเป็นยี่สิบวิแล้วก็เป็นนาที พอเป็นนาทีปุ๊บเนี่ยเริ่มใจไม่ดีแล้ว สักพักมันต้องโผล่ขึ้นมาแล้วคนดันอ่าคุณชัยเนี่ยเคยเห็นละคนที่ดำน้ำนานที่สุดเนี่ยเต็มที่ไม่เกินนาทีครึ่งสองนาทีเท่าที่ประสบการณ์ของคุณชัยบอกนะครับแต่ไอเนี่ยมันสองสามนาทีเข้าไปแล้วเฮ้ยมันนานเกินไป ก็กำลังจะ หันลีหันขวางอ่ะเพื่อจะ เรียกหาคนช่วยแล้วก็บังเอิญเหลือเกินตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีใครมาช่วยแกเลยไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยมีแกนั่งอยู่คนเดียว หันไปหันมาปุ๊บก็ได้ยินเสียงเด็กมันเรียกมาจาก ตรงสระน้ำมันนะครับก็หันไปก็เออโล่งใจว่ามันปลอดภัยเว้ยไอ้นี่มันปอดใหญ่ดำน้ำเก่งแหมถ้า สนับสนุนให้เป็นนักว่ายน้ำทีมชาติได้เนี่ยคงจะดีอะไรแต่แกก็คิดของแกไปเรื่อยนะครับ เด็กบอกว่าได้แล้วพี่หอยตัวเบ้อเร่อเลยว่าเด็กว่าแบบนี้คุณชายก็บอกเออไหนขอดูหน่อย ถ้าเกิดใหญ่กว่า แกแซวนะครับใหญ่กว่ามะนาวแป้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ไปเลยพันหนึ่งแน่ แกบอกแบบนี้เด็กชูหอยขึ้นมาให้ดูมันไม่ใช่หอยครับแต่มันเป็นหัวกะโหลกมนุษย์ บอกว่านี่ไงพี่หอยแล้วก็เอานิ้วสอดเข้าไปในช่องว่างใต้หัวกะโหลกนะครับ แล้วก็ ชูไอ้นิ้วชี้กับนิ้วกลางให้มันโผล่ออกมาจาก กระบอกตาแล้วก็ทำแบบดิ้นดิ้นน่ะ ทำนิ้วดิ้นดิ้นนะบอกเนี่ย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 หอยแล้วเนี่ยตามันนะครับผู้ชายนิ่งสนิทไปเลย แล้วเด็กก็หัวเราะโยนหัวกะโหลกทิ้งแล้วก็ดำลงไปใหม่ แล้วก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับกระดูกที่เป็นส่วนมือ นะครับส่วนมือจะเป็นข้างไหนไม่รู้แหละแล้วก็นิ้วครบไม่ครบไม่รู้แหละระยะห่างก็พอสมควร บอกว่าเนี่ยหอยกาบพี่เห็นไหมตัวเบ้อเร่อเลยนะครับแล้วเด็กมันก็เริ่มแทะกระดูก ต่อหน้าคุณชายเลยแทะอย่างอร่อยอร่อยเลย แล้วมันก็หันไปหาทางเจดีย์ข้างหลังนะครับ บอกว่าพ่อแม่เนี่ยได้หอยมาเยอะเลยมาช่วยกันกินเร็วมากินเลยจะได้ไม่ต้องหิวนะครับ สักพักก็มีผู้หญิงกับผู้ชายครับวัยกลางคน เดินออกมาจากเจดีย์แบบออกมาเหมือนวาร์ปมาจากอีกมิตินึงนะครับแล้วก็ลงมาลุยน้ำหลังจากนั้นก็ช่วยกันงมหา เหมือนทำท่าหาปลาหาหอยอ่ะแต่ไอสิ่งที่ได้ขึ้นมาก็จะเป็น กระดูกคนท่อนขาบ้างแขนบ้างกะโหลกบ้างแล้วแต่จะหยิบขึ้นมาได้แล้วก็แทะกันใหญ่เลยทุกคนหน้าตาปกติร่างกายปกติเป็นมนุษย์นี่แหละเพียงแต่ว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันผิดแผกไป มันไม่มีใครจะมาแทะกระดูกกัน กระดูกคนแบบนั้นนะนะครับ คุณชายบอกว่าตัวเย็นวาบเลยตั้งแต่ส้นเท้าถึงกลางกระบาล พอครอบครัวนั้นแทะกันแล้วก็บอกว่าว่าหมดละไม่มีให้แทะละ พี่ มาส่งน้ำพระใช่ไหม ฝากทำบุญให้หน่อยนะ ฝากกรวดน้ำให้ด้วยชื่อติดอยู่ตรงนี้แหละนะครับแล้วเด็กก็ชี้ไปที่ไอ้เจดีย์ใส่กระดูกนะครับ อ่าหลังหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นอะไรผมเรียกเป็นหลังก็แล้วกัน หลังหนึ่งซึ่งใหญ่ ใหญ่กว่าใหญ่กว่าหลังอื่น มันเป็นเจดีย์อันเดียวกันกับที่พ่อแม่เขาเดินโผล่ออกมานั่นแหละ แล้วคุณชายก็หันไปที่ไปที่เจดีย์ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลกันอะไม่ได้ไกลเลยมันอยู่ในระยะสายตานั่นแหละแต่ว่าครอบครัวนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่หลวงพ่อท่านมาเรียกพอดีว่าเออเข้าไปช่วยยกพระในวิหารออกมาหน่อย เพราะว่าทางวัดเนี่ยมีพระสงฆ์อยู่สองรูป อ่าชราอยู่รูปนึงอีกรูปนึงก็อาพาธนะครับไอ้รูปที่ชราก็ท่านนี่แหละส่วนอาพาธก็นั่งรออยู่ก่อนแล้ว คุณชายก็ไปยกพระออกมาจากวิหารด้วยใจที่มันไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ หลวงพ่อท่านจับสังเกตได้ก็เลยถามว่าเป็นอะไรเจ็บป่วยตรงไหนหรือว่ามีอะไรติดค้างอยู่ในใจไหนลองพูดมาคุณชัยก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง พอเล่าทุกอย่างเสร็จหลวงพ่อท่านก็ใจดีเหลือเกินนะครับก็พาคุณชัยเดิน อ้อมขอบสระไปที่เจดีย์หลังนั้นซึ่งถามว่าคุณชัยอยากไปไหมก็ไม่อะครับก็เพิ่งโดนมาสดๆเลย แล้วก็ไปดูว่ามันเป็นเจดีย์ที่เขาใส่กระดูกครอบครัวครอบครัวหนึ่งไว้ มีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกซึ่งลูกเนี่ย นับวันเกิดกับวันตายแล้วเนี่ยอายุแค่สิบกว่าขวบเท่านั้นเอง นะครับหลวงพ่อบอกว่าครอบครัวเนี้ยแต่ก่อนเขาก็เป็นเศรษฐีนี่แหละ แล้วเขาก็ใจบุญสุนทานที่ดินส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนที่มันเป็น สระน้ำลามมาถึงโบสถ์เนี่ยก็เป็นที่ดินของครอบครัวนี่แหละ เขามอบให้เป็นที่สาธารณประโยชน์เอาไว้ให้สร้างวัด แต่แล้วเขาก็ถูกโจรฆ่าตายนะครับในสมัยก่อนมันนานหลายสิบปีมาละ พอเขาถูกโจรฆ่าตายนะซึ่งมันเป็นจังหวะที่วัดเขาสร้างกำพงกำแพงอะไรเรียบร้อยแล้วก็เลยสร้างเจดีย์ไว้ให้แล้วก็เอากระดูกของพ่อแม่ลูกที่ตายพร้อมกันเนี่ยหลังจากเผาแล้วก็เอาไปไว้ที่เดียวกัน มีคนเห็นเยอะครับบางครั้งก็เห็นเป็นเด็ก อ่ากอดเหมือนเหมือนลิงกอดต้นไม้นะครับอยู่บนยอดเจดีย์บ้าง เลยเห็นเด็กวิ่งเล่นไปมา ด้วยความสนุกสนาน บ้างนะครับแต่ว่าวิ่งบนผิวน้ำเหมือนนินจานะครับ หรืออ่าพ่อแม่ อ่าจับมือกันนะครับจับมือกันยืนอยู่คนละฝั่งแล้วจับมือกันแล้วก็เหวี่ยงแขนไปเหวี่ยงแขนมาโดยแขนน่ะยาวหลายเมตรแล้วก็ให้เด็กให้ลูกเนี่ยกระโดดเหมือนกระโดดยางนะครับ กระโดดกลับไปกลับมาสนุกสนานเลยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเห็นตอนตอนกลางคืนนะ ช่วงแรกๆเนี่ยที่ หลวงพ่อสร้างศาลาไว้เนี่ยเพราะว่าเห็นว่าสระมันร่มเย็น รอบๆสระมันมีต้นไม้ก็จะมีหลายคนที่มาทำบุญบ้างหรือว่าวัยรุ่นมานั่ง อ่าจูจีมานั่งพลอดรักกันบ้างเพราะว่ามันถึงมันอยู่ในเขตวัดก็จริงแต่ว่า มีพระอยู่แค่สองรูปก็คงมาเดินตรวจตราดูไม่ไม่ทั่วถึง ก็จะมีวัยรุ่นมานั่งก็จะถูกนี่แหละพ่อแม่ลูกครอบครัวเนี้ยออกมาหลอกหลอนสุดท้ายก็เลยไม่มีใครกล้ามา กลางวันเนี่ยน้อยที่จะเจอนะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นแค่วับวับแวมแวมเท่านั้นเห็นว่ามีเด็กโผล่มาแล้วก็ผลุบหายไปที่เจดีย์ ซึ่งพอเห็นแบบนั้นชาวบ้านนะเขาก็รู้แล้วแหละว่าเป็น วิญญาณของคนเป็นลูกนั่นแหละ มีคุณชัยนี่แหละที่เห็นแบบยาวนาน เห็นแบบยาวนานแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวที่สุดแล้วก็ยังได้คุยอีกด้วย ซึ่งคุณชัยก็บอกกับตัวเองว่าตกลงว่ามันเป็นบุญหรือมันเป็นบาปว่าที่กูได้เห็นแบบนี้นะครับ พอหลวงพ่อเล่าให้ฟังทุกอย่างแล้วเนี่ยคุณชัยก็เลยจดชื่อตรงฐานเจดีย์เอาไว้ เมื่อกรวดน้ำอ่าเมื่อส่งน้ำพระเสร็จแล้วเนี่ย ก็ออกไปที่หมู่บ้านนะครับไปซื้อพวกชุดสังฆทานแล้วก็ อ่าพวกมามงมาม่าของกินอะไรก็ตามแหละก็มาถวายหลวงพ่อแล้วก็กรวดน้ำให้กับครอบครัวนั้นไป คืนนั้นก็ฝันครับฝันว่าครอบคุณชัยเนี่ยนั่งอยู่ที่ทางขึ้นบันไดโบสถ์นะครับแล้วก็มีครอบครัวเนี่ยมาหาบอกว่าโอ้อิ่มเลย ตบท้องให้ดูด้วยว่าเนี่ยอิ่มมากเลยไม่เคยอิ่มขนาดนี้มาก่อนขอบใจนะ ก็ว่าแบบนี้แล้วก็หายไปแล้วคุณชัยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา หลังจากนั้นก็คุณชัยก็กลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกเลยและนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณชัยโดยที่เขาก็ไม่ได้เล่าให้แฟนของเขาฟังด้วยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของวิญญาณ คนตายนะครับที่มา บอกกล่าว กับคนเป็นว่าให้ไปร่วมงานศพหน่อยนะครับ มันมีที่มาจากการที่ว่าครอบครัวของทั้งคู่เนี่ยไม่ถูกกัน นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปรับฟังกันดูครับ ยายสายเนี่ยอายุประมาณห้าสิบกว่าครับ แล้วก็ยายแช่มเนี่ยก็อายุเท่าๆกันนี่แหละตัวยายสายกับยายแช่มเนี่ยไม่เคยมีปัญหาใดๆต่อกันเลยแต่ว่ารุ่นลูกของทั้งคู่ทั้งคู่เนี่ยไม่ถูกกันนะครับเนื่องจากว่าวัยรุ่นนะเนาะมันคอมเมนต์กันมันก็คอยแต่จะทะเลาะกันตลอดเวลา ทีเนี้ยมันก็ทะเลาะกันหนักเข้าจนกระทั่งลามไปถึงบุพการีด่าพ่อด่าแม่ของทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ ทั้งที่ยายสายกับยายแช่มเนี่ยเขาเป็นญาติกันอ่าเป็นญาติกันแต่ว่าต่างคนต่างแต่งงานมีผัวไปก็ผัวก็เป็นคนละที่ก็เหมือนกับมันห่างกันไปเรื่อยๆนะครับ ทีเนี้ย บ่อยครั้งแหละที่จะได้ยินลูกสาวของยายสายกับยายแช่มเนี่ยบอกว่าถ้าแม่มึงตายกูจะไม่เผาผี อ่าหรือว่าถ้าแม่มึงตายกูก็จะไม่ไปเยี่ยมงานศพอะไรทำนองเนี้ยแต่ทะเลาะกันไปเรื่อยๆทะเลาะกันไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะเจอกันเมื่อไหร่ก็เป็นกัดกัน อย่างที่คำโบราณว่ากัดกันอย่างหมานะครับทั้งที่เป็นญาติพี่น้องกันแท้ๆกระทั่งวันหนึ่งยายสายเนี่ยเขาป่วยหนัก เขาป่วยด้วยโรคคนรวยหรือว่าที่เราเรียกกันว่าโรคมะเร็งนะครับซึ่งมันก็กัดกินให้แกทรมานอยู่นานหลายปีทีเดียว ลูกสาวก็พาไปรักษาตามมีตามเกิดนะครับ โรคมะเร็งเนี่ยมันยิ่งรักษามันยิ่งลุกลามแล้วมันก็ยิ่งทรมานสุดท้ายยายสายก็ขอ ขอหมอว่ากลับมา รอความตายที่บ้านดีกว่า โดยที่ตลอดหลายปีเนี่ยยายแช่มไม่เคยไปเยี่ยมเลย นะครับไม่ใช่ว่ายายแช่มไม่มีน้ำใจนะครับ ยายแช่มเนี่ยเคยเดินผ่านหน้าบ้านแล้วก็ทำท่ายักแย่ยักยันจะเข้าไปนี่แหละพร้อมกับของฝากที่มันดีต่อสุขภาพคนที่เป็นโรคมะเร็งนี่แหละแต่ว่าถูกลูกของยายสายเนี่ยชี้หน้าด่า ชี้ตะเพิดออกมาเลยไม่เกรงใจ ผมงอกบนหัวเลยอ่ะพูดง่ายๆว่าไม่ต้องมาเหยียบบ้านกูนะครับ พอได้ยินแบบนั้นอ่ะเด็กมันถอนงอกอ่ะผู้ใหญ่มันก็อดไม่ได้เนาะแกก็เลยจำฝังใจว่ากูจะไม่ไปเลยบ้านหลังเนี้ยกูจะไม่เหยียบอีสายมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันจะตายห่าเมื่อไหร่ก็ช่างหัวมันกูไม่สนใจละในเมื่อมึงเลี้ยงลูกให้เคารพคนไม่ได้ ก็ไม่ต้องไป นับถืออะไรนับญาติอะไรกับมันแล้วก็กลับมาบอกลูกตัวเองว่าถ้าวันไหนที่อีสายมันตายนะไม่ต้องมาบอกแม่ไม่ต้องไปร่วมงาน ต่อให้มันมีกงมีการ์ดหรือมีคนมาบอกยังไงก็ช่าง ไม่ต้องไปยุ่งกับงานมันเลยนะครับ สุดท้ายไม่นานหลังจากนั้นครับยายสายก็เสียชีวิตจริงๆนะครับแล้วก็ลูกสาวของยายสายเนี่ยเขาก็ไปป่าวประกาศ ไปบอกคนบ้านนั้นบ้านนี้ที่รู้จักกันนะครับว่าเออแม่เสียแล้วนะจะจัดงานศพวันนั้นวันนี้พร้อมกับแจกการ์ดด้วยแต่เว้นบ้านของยายแช่มไว้หลังเดียว นั่นก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าไอ้ความแค้นเคืองของเด็กเนี่ยมันมีผลกระทบร้ายแรง ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับถึงกับที่ว่าพ่อแม่ตัวเองตายซึ่งพ่อแม่ตัวเองเนี่ย ในในสมัยที่เป็นวัยรุ่นนะก็ไม่ได้ผิดใจกันใดๆเลยความจริงยายสายกับยายแช่มอย่างที่ผมบอกเลยครับเขาไม่ได้ผิดใจกัน มันมาผิดที่ลูกนี่แหละแล้วมันก็ลุกลามไปเรื่อยยายแช่มพอได้เห็นแบบนั้นก็ยิ่งเคืองหนักเข้าไปใหญ่เลยอ่าในเมื่อมึงไม่แจกการ์ดกูมึงไม่เชิญกูกูก็ไม่ไปอ่ะ จะตายหายังไงก็แล้วแต่มึงจะจัดงานศพยังไงก็แล้วแต่ ทั้งที่ยายแช่มเนี่ยเขาก็ไปช่วยงานศพทุกคนนะครับไม่ว่าจะเชิญหรือไม่เชิญก็ตาม แกถ้าไม่เข้าโรงครัวก็ไปช่วยจัดสถานที่แล้วแต่ที่ว่าพละกำลังแกจะทำได้นั่นแหละ ทีนี้สวดคืนแรกนะมันก็มีเสียงลำโพงจากพระเนี่ยแว่วมาแต่ไกลเลยกุศลธรรมากุศลธรรมาเนี่ยมาแต่ไกล ยายแช่มแกก็นอนน้ำตาไหลนะครับเพราะว่านึกถึงความหลังครั้งที่ตัวเองกับยายสายเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นที่เคยไปเที่ยวเล่นไปนู่นนี่นั่นด้วยกัน แต่พอแต่งงานมีครอบครัวเนี่ยไอ้ช่วงแรกๆมันก็ยังดีอยู่แหละ ไม่รู้ว่าไอ้ลูกสองคนที่มันคลอดมาเนี่ยมันไปผิดใจกันตั้งแต่นรกขุมไหน มันถึงได้เกิดมาแล้วมันเกลียดกันขนาดนี้แล้วมันพานให้ทั้งคู่เนี่ยห่างกัน แกก็นอนน้ำตาไหลนะครับนึกอโหสิกรรมให้ในใจว่าสายเอ้ย มันก็ไปสบายแล้วไม่ต้องเจ็บปวดทรมานละ ต่อไปก็ไม่ต้องนอนจมกองขี้กองเยี่ยวไม่ต้องร้องโอยโอยแล้วนะก็คิดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเสียงเคาะผนังบ้านนะครับซึ่งบ้านยายบ้านของยายแช่มเนี่ยเป็นบ้านใต้ถุนสูง ห้องนอนของยายแช่มเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะต่อขึ้นมาถึงผนังบ้านได้เลยอ่ะ มีมีเสียงเคาะสองครั้งก๊อกก๊อกนะครับ ไอ้แช่มเนี่ยรู้เลยว่าเป็นยายสายแน่นอนนะครับเพราะว่า อ่าอาการหลังจากที่เคาะเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าอากาศมัน กดดันอ่ะมันเย็นเย็นเฉียบจับขั้วหัวใจขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็หน้าของยายสายมันลอยมาอย่าง อยู่ดีๆมันก็ลอยเข้ามาในความคิดอะถึงแม้เมื่อเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ที่ผ่านมาจะคิดว่า จะคิดถึงความหลังก็ตามแต่ว่าหน้าของยายสายมันลอยมาแล้วก็เป็นหน้าของ อ่าตอนที่กำลังร้องไห้เสียใจนะครับซึ่ง แกบอกว่าแกมั่นใจว่ามันไม่ใช่มโนสำนึกที่แกคิดออกมาเอง ยายแช่มก็เลยบอกว่าเออรู้แล้วแหละว่ามึงตายนะ แต่ว่ากูคงไปร่วมงานศพมึงไม่ได้เพราะว่าลูกมึงอ่ะไม่ให้กูเข้าบ้านนะครับลูกมึงเคยชี้หน้า ด่ากูตั้งแต่ก่อนที่มึงจะตายแล้วกูก็เคืองนะสายกูก็คนแก่คนนึงนะครับ ถ้ายังไง ถ้ามีโอกาสกูจะไปวันเผามึงก็แล้วกัน ไอ้แช่มก็พูดแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ก็มีเสียงเคาะอีกก๊อกก๊อก แล้วก็เสียงหมาหอน เสียงหมาหอนเย็นเยียบลอยออกไปพร้อมกับเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของ ใครบางคนซึ่งไอ้แช่มก็จำได้ว่าเป็นยายสายนั่นแหละร้องไห้ห่างออกไปทางบ้านของยายสาย หลังจากนั้นก็เวลาผ่านไปนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในยายแช่มก็ใช้ชีวิตตามปกติของแกไปกระทั่งเช้าวันเผา อยู่ดีๆลูกสาวของยายสายเนี่ยก็มาหาที่บ้าน นะครับพร้อมกับ อ่าพานใส่ธูปเทียนแพแล้วก็ดอกไม้นะมาขอขมายายแช่ม ก็เขาเป็นญาติกันนะเนาะก็มาขอขมาบอกป้าแช่ม อ่าอะไรก็ตามที่หนูเคยว่าเคยทำไม่ดีกับป้าหนูขออโหสิกรรมนะ ป้าไป ส่งแม่หนูได้ไหมคำว่าไปส่งก็คือไปเผานั่นนะครับ ลูกสาวยายแช่มโผล่มาก็งงเหมือนกัน งงแล้วก็เอ่อเข้าไปปลอบใจ ปลอบใจในในแบบ เขาเรียกว่าแบ่งรับแบ่งสู้นะครับก็เคยทะเลาะกันมาตลอดอะแต่อยู่ดีๆจะมาให้มาดีกันเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับด่าทอกันทีนี้ยายแช่มก็สงสัยแหละรับคะรับพานมาแล้วก็ถามมันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆมึงสองคนถึงคุยกันได้เออไม่กัดกันเหมือนหมาบ้านะครับ ลูกสาวยายสายบอกว่าเมื่อคืนแม่ไปเข้าฝันไปร้องไห้จะเป็นจะตายบอกว่ายายแช่มกับตัวเองเนี่ยกับตัวยายสายเนี่ย เขารักกันมาตั้งนานแล้วนะครับเขาเป็นพี่น้องเป็นลูกพี่ลูกน้องที่รักกันมาตลอด ไม่เคยมีปัญหาผิดใจกันแม้แต่นิดเดียวจนกระทั่งมีลูกทั้งคู่เนี่ย เออเลยทำให้ห่างกัน ถามว่าโกรธเคืองอะไรกันทำไมถึงไม่คุยกันดีๆเป็นญาติพี่น้องกันแท้ๆนับญาติกันเนี่ย ไม่ควรที่จะมาเกลียดขี้หน้ากันแบบนี้ถึงขนาดแช่งชักหางกระดูกว่าพ่อมึงตายแม่มึงตายกูจะไม่เผาผีมันไม่ถูกไม่ควรแล้วมันทำให้ยายสายเนี่ยไปอย่างไม่สงบ ตัวลูกของยายแช่มเองก็ฝันเหมือนกันนะครับ ว่ายายสายเนี่ยมาหาบอกว่าป้าขอร้องเถอะ อ่าให้ สานสัมพันธ์กับลูกป้าเถอะนะไม่ต้องดีเลิศประเสริฐศรีอะไรก็ได้แต่ขอแค่ไม่ทะเลาะกันอย่างแต่ก่อนแหละ เพราะว่าตอนนี้ป้าไม่อยู่ป้าไม่ได้รับรู้อะไรทั้งนั้นแต่คนที่จะเครียดคือแม่เอง เพราะฉะนั้นอย่าไปทำเหมือนแต่ก่อนเลยต่างคนก็ต่างโตกันแล้ว แล้วก็ตื่นจากฝันไปก็เช้าพอดี ลูกสาวของยายแช่มเนี่ยก็เลยจัดธูปเทียนแพมาขอขมาแล้วก็ปรับความเข้าใจกับลูกสาวของยายสาย หลังจากนั้นก็ไปเผาศพยายสายนะครับก็มียายแช่มไปด้วยซึ่งทุกคนที่ร่วมงานเนี่ยก็งงแหละว่า ลูกสาวยายสายเนี่ยเขาปล่อยให้ยายแช่มกับลูกสาวเข้ามาร่วมงานได้ยังไงวะมันจะเกิดการวางมวยกันหรือเปล่าแต่ปรากฏว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าทำความเข้าใจแล้วโดยการที่ วิญญาณของยายสายเนี่ยเขามาบอก มาบอกกับยายแช่ม ว่าให้ไปร่วมงานแล้วก็ไปเข้าฝันลูกสาวของทั้งคู่เลยว่าให้ดีกัน ให้สานสัมพันธ์กันเหมือนเดิม ก็น่าแปลกที่ว่าคนเราทะเลาะกันมาไม่รู้กี่ปีดันมาดีกันได้เพราะผี นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ ยายสายยายแช่มแล้วก็ลูกสาวของทั้งคู่ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากนะครับ หากคุณผู้ฟังต้องการฟังเรื่องราวแบบไหนเรื่องของผีแบบใดเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้ สำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ